เข้ายัง
ไม่ไม่ได้ใส่ติ๊กในบ่
<laughs> ไอพี่บิ๊กดูให้หน่อยเข้ายังเนี่ย <laughs> ทำไมนานจังเลยอ่ะ พี่บิ๊กแชร์ยังพี่บิ๊กแชร์ยังเราสองคนมาลุยกันสองคนนี่เลย ตอนนี้เหลือเราสองคนแล้วนะที่ปลอดภัยไร้โรคา
เกมเศรษฐีอยู่แถว
เกมเศรษฐีอ่าดูให้ให้ลูกค้าหน่อยแล้วเกมเศรษฐี สวัสดีครับ สวัสดีครับมาถึงแล้วจะเจอกันแล้วจะเจอกันอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับทั้งสองท่านแล้วนะครับนี่เอาพี่นักบุญใจบาปโอ้พี่มากอดเขาเลยนะ <laughs> โอ้พี่มากอดเขาเลยพี่ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวันนี้พี่ปองไม่มีอะไรมาคุยกับคุณลูกค้าเล่นๆพบปะพบปะสนุกสนานวันนี้
มันยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> เหรอยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
เป็นไงพี่บิ๊กน้องแตงโม <laughs> พี่พี่นักบุญใจบาปพี่บิ๊กอ่ะ หัวหน้าวิแลนก็ชอบถามผมเช้ามาพี่ปองมีอะไรคืบหน้ากับแตงโมไหมโอ้ไม่มีหรอกมีแต่แตงโมยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทผมมีอยู่อย่างนั้นอ่ะ อย่าง <laughs> อื่นผมไม่มี <laughs> เออเออนะ เออเอาลองแชร์ อ่าวันนี้จะเจอกันที่แผนกวีแลนนะครับแผนกวีแลนก็จะเป็น พลาสติกวันนี้พลาสติกจะพาชมพลาสติกแผนกวีแลนนะครับอยู่คนเดียวก็เปิดแมสก่อนถ้าอยู่หลายคนก็จะปิดแมสอยู่
เราต้องพูดรอดชีวิต
<laughs> เนี่ยพี่บิ๊กเริ่มมาใกล้แล้วก็ต้องปิดแมสแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว คุณลูกค้าดูดูข้างหน้าผมนะดูข้างหน้า ผมนะ นี่นี่ก็เรียกโรงงานโรงงาน <laughs> คือก่อนที่จะเป็นหญ้าเทียมก็เป็นประมาณนี้คุณลูกค้าเห็นไหมก่อนที่จะเป็นหญ้าเทียมผมให้ดูเลยให้ดูเต็มๆเลยฮะ อันนี้หมุนเท่าไหร่พี่น้อย
สี่ร้อยเก้าบาทครับผม
สี่ร้อยเก้าบาทอ่าที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะอันนี้คือ
ใหญ่เลยครับ
<laughs> เออเห็นไหมโอ้เท่าตัวเลย
เท่าตัวเลยครับ
อ่าคุณลูกค้าสี่ร้อยเก้าบาทสี่ร้อยเก้าบาทตอนนี้ก็ตัดมาอะไรคูณอะไรนี่ เม็ดหนึ่งใช่ไหม
คืนประคาย
อ๋อ เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอ่าพี่คืนพี่คืนสวัสดีครับพี่คืนสวัสดีครับเออมาแล้วนะวันนี้มาจะเจอกันตรงนี้นะครับผมถ่ายทอดสดให้ดูบรรยากาศการทำงานของแผนกวีแลนกันในวันนี้นะครับนี่หญ้าเทียมมาถึงพอดีก็ใครที่จะเหมาแบบ ใหญ่ๆอย่างนี้นะนี่ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ที่ไม่ต้องตัดมีอยู่คุณลูกค้ามีอยู่นะแต่ถ้าตัดแล้วก็เป็นม้วนประมาณนี้แหละ นี่
คุณรุ่งอรุณสวัสดีครับ
ลุงอรุณใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ
นะกายากดาวเป็นยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลุงอรุณโอ้กล้องผมไม่ขึ้นความคิดเห็นเลยนะเฮ้ยอะไร อะไรพี่ลุงอรุณผมไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้มีคนทักทายเยอะแต่เราไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจริงๆเออนี่นี่อ่าเป็นแบบนี้สี่ร้อยเก้าบาทสี่ร้อยเก้าบาทอ่า
กว้างสองเมตรยาวหนึ่งเมตรครับ
กว้างสองเมตรยาวหนึ่งเมตรนะพี่รุ่งอรุณกว้างสองเมตรยาวหนึ่งเมตรพี่พี่ไปปูที่ไอ้ล็อกห้าดาวได้เลยพี่ นะ ที่มีโต๊ะนั่งเอ้ยตอนนี้ห้าดาวเขาดีนะพี่บิ๊ก
มีมีที่นั่งกินในร้าน
มีที่นั่งกินในร้านด้วย พี่พี่ลุงมีกาแฟไหมห้าดาวเขามีขายกาแฟไหมมีไหม
ไม่มีจะมีร้านข้างๆผม
ไม่มีเนาะ อ๋อมีร้านข้างๆก็ไปซื้อกาแฟร้านข้างๆมานั่งกินที่ห้าดาวว้า โอ้บรรยากาศดี มีใครทักทายกันอีกไหม
นะครับครับ
มีคนทักทายกันมาเยอะเลยช่วงนี้อ่าทักทายกันมานะครับของของผมไม่ไม่ขึ้นความคิดเห็นเลยนะคุณลูกค้า
มีสาวมาคอมเมนต์ด้วย
ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นให้เลยนะครับ
ปรากฏเรียนให้
โอ้ พี่ใหม่สวัสดีจ้าพี่ลุงอรุณไม่มี
ไม่มีครับ
เอ๊ะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นแต่ของไม่ขึ้น
คอมเมนต์ของผมคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะโอ้โห ขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์ของ Facebook ทวีกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Facebook ของตัวเองด้วย คือช่วงนี้ติดหลานจริงๆสายลุงพี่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 ลุงติดติดหลานด้วยติดหลานมาก ชอบมีแต่ถ่ายวิดีโอหลานลงมาเต็มที่เลยผมอ่ะไม่ชอบชอบเออชอบชอบหยอกกับหลานเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยนะฮะ พี่บิ๊กเราจะขายของดีไม่ได้หรือว่าเราจะคุยกันเออ จริงๆอยากเห็นหน้าใช่ไหมพี่ลุงอ่ะเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าหน้าผมจะสดใสเสมอ เราจะไม่ซีเรียสพี่ลุง พี่ลุงจะขายห้าดาวได้ไม่ได้พี่อย่าซีเรียสแล้วกันนะ เรียกพี่บิ๊กได้เลยพี่บิ๊กเหมาไหมเย็นนี้อะไรประมาณนี้เรียกได้เรียกได้เออได้ก็ทักทายกันมานะฮะ Taweekit Supercenter ช่วงนี้แต่บรรยากาศบริเวณข้างนอกร้อนมากร้อนไม่พอนะติดเยอะอีกโควิด โควิดติดเยอะจริงๆนะช่วงนี้นะเขาบอกว่าวันที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมพี่บิ๊กเนาะที่เขาจะให้เป็นโรคท้องถิ่นนะหมายถึงว่าเหมือนเหมือนเออเหมือนเหมือนไข้หวัดเออเหมือนไข้ไข้หวัดเหมือนไข้หวัดเหมือนไข้หวัดก็คือรักษาตามอาการเป็นยังไงก็รักษาตามอาการ
เมื่อเช้าผู้ประชุมบอกว่าอะไร ติดแล้วสามวันหาย
ติดแล้วสามวันหายก็มียังก็เหมือนเหมือนไข้หวัดอ่ะต่อไปจะเป็นไข้หวัดแล้วโอ้โห อ่ะอย่างนี้ก็มีแต่ก็ตอนนี้จะพึ่งเลยนะเสียการเสียงานหมดเวลาใครติดช่วงนี้กักตัวเออเสียเสียงานหมดนะเสียงานหมดอ่ะพี่บิ๊กตามมาเราสองคนมาอืมเดี๋ยวตามกันแล้วเดี๋ยวตามกันแล้วอืม อ่ะช่วงนี้ช่วงเที่ยงนะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมามาเราจะพาดูพลาสติก พลาสติกวันนี้วันนี้และวันนี้นะฮะนี่อ่าอ่าพี่น้อยไม่เดินกับพี่บิ๊กนี่ อ่าพี่บิ๊กเดินคนเดียวใช่ไหมโอ้ยพี่บิ๊กเดินคนเดียวเนี่ยพี่บิ๊กก็เหงาแย่เลยตอนนี้
เราชอบรถพลาสติก
อ่ะล็อกพลาสติกนะครับอยู่ใต้แผนกวีแลนนะฮะนี่แผนกวีแลนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่มีป้ายแผนกวีแลนมองขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับนะก็อยู่ตรงนี้นะครับวันนี้น้องตาลนะวันนี้ไม่ว่างให้ลูกพี่เลยวันนี้นะ <laughs> เอ๊จะน่าจะว่างให้ลูกพี่นิดหนึ่งเนาะโอ้นะก็จะมาล็อกพลาสติกนะครับตอนพลาสติกมีกี่ล็อกนะพี่บิ๊กเนี่ยหนึ่ง
เนาะหมดแล้วก็
สองโอ้โห ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทมีเยอะมากๆคุณลูกค้าเยอะจริงๆนะฮะผมเคยถ่ายรูปให้คุณลูกค้าดูสมัยก่อนนะโอ้โหเยอะจริงๆนะครับอ่ะล็อกพลาสติกอ่ะ ไปพี่บิ๊กเราเอออ่ะอ่ะเอาอะไรก่อนดี
เราพลาสติกครับ อันนี้เป็นออมสินครับผม
เอ่อออมสินก่อนเลยเอาออมสินก่อนมา มาอ่ะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านออมสินก่อนเลยนะครับนะโอเค มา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 อ่ะพี่บิ๊กโชว์เลยจ้าอ่ะโชว์เลยนะครับอ่ะพี่พี่ตาลยังไม่เสร็จใช่ไหม เหรอเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย อีกสี่ม้วนโอ
เป็นออ้มสินกังหันลมครับผม
ออมสินกังหันลมอยู่นี้เรามีออมสินขายนะครับออมสินมีกี่แบบเอา
มีฝั่งนี้ครับผม
เหรอ อ่าอ่าอันนี้แบบที่หนึ่งอ่า
อันนี้แบบ
แบบที่สองอ่าอันนี้ก็ใช่นะคุณลูกค้านะนี่ใช่นะอันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะครับเหลือแค่นี้เองเหลือเหลือแค่สามตัว อันนี้ก็ยี่สิบบาทคุณลูกค้ายี่สิบบาท อันนี้ออมสินก่อนนะครับออมสินก่อน นี่ก็ออมสินออมสินและออมสินโอ้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทอ้าวฝั่งนี้เสร็จมาฝั่งนี้ครับนี่ อันนี้คือล็อกออมสิน <laughs> แม่เจ้า ออมสินอะไรเยอะจัง โอ้โอ้ อันนี้ออมสินแบบโบราณคุณลูกค้าแบบโบราณนี่นี่
โบราณครับผมแบบโบราณแบบหมู
นี่หมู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 น่ารักด้วยหมูน่ารัก เอากี่บาทในหมูเนี่ย
หมูสิบห้าบาท
สิบห้าบาทคุณลูกค้าหมูสิบห้าบาทสิบห้าบาทสิบห้าบาทอ่านี้ก็ยี่สิบบาทอ่านี้ก็ยี่สิบบาทเอายี่สิบบาทออมสินหลักกิโลเมตรอยู่ไหนล่ะ
ยี่สิบบาท
ไม่หมดแล้วมั้ง
อ๋อตัวนั้นหมดแล้วครับเหลือแต่แบบนี้ครับตู้ไปรษณีย์ครับผม
อ๋อเหลือ เหลือแต่แบบนี้เหลือแต่แบบตู้ไปรษณีย์คุณลูกค้าเหลือแต่แบบตู้ไปรษณีย์นะครับนะออมสินสิบห้าไม่ใช่
เหลือตู้ไปรษณีย์เหลือบ้านเรือครับผมเหลือรถ
ตู้ไปรษณีย์ยี่สิบบาท นี่แบบนี้นะครับเราจะไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะนี่ออมสินของห้าง Taweekit Supercenter นะครับ
เดี๋ยวก็กำลังจะมาเพิ่มครับผม
แบบนี้ เดี๋ยวมาเพิ่มเดี๋ยวมาเพิ่มอ๋อเดี๋ยวมาเพิ่มนี่คุณลูกค้า ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับถูกๆกับออมสินที่ทวีกิจโอ้โหน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยนี่นี่นี่
สิบห้าบาทครับผม
สิบห้าบาทอันนี้ไม่ใส่อะไรพี่บิ๊กเนี่ย ใส่เห็นเงินหมดเลย
ส่วนมากส่วนมากสีขาวลูกค้าไม่ค่อยซื้อครับซื้อแต่พวกสีเหลือง
เออใช่สีขาวมันก็เห็นเงินหมดเลยโอ้ยดูสิใส่เท่าไหร่เห็นหมดเลยแล้วกิเลสก็จะขึ้นนะทีนี้เปิดข้างล่างได้ไหม
แล้วก็จะทุบแล้วก็จะทุบ
เปิดข้างล่างได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ย ถ้าถ้าพวกเราจะเปิดไม่ไม่เกินความสามารถหรอกพี่
โอ
ถ้าจะเปิดคือไม่เกินความสามารถครับผม
้
ทุบเลย
อันนี้ไม่มีที่เปิดคุณลูกค้านอกจากทุบอย่างเดียวทุบอย่างเดียวนะครับอ่าออมสินประมาณนี้นะครับแล้วก็ออมสินอีกแบบหนึ่งแบบที่อ๋อนี่ไงแบบแบบเซรามิกเซรามิกเซรามิก
ไม่ว่าแบบ
ตุ๊กตาหมูแล้วก็เออน้องอุ่น baby น่ารักจังเลยอ่ะ นี่นี่ราคาเท่าไหร่พี่บิ๊ก baby baby
ร้อยร้อยยี่สิบเก้าครับ
baby ร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็หมูล่ะ
หมูร้อยเก้าบาทครับ
หมูร้อยเก้าบาทหมูร้อยเก้าบาทคุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะฮะ
น่ารักนะครับผม
ซื้อเป็นของขวัญซื้อไปจะจับฉลากดีไหมก็ไม่ดีเลย <laughs> ซื้อของขวัญดีกว่าของขวัญหรือจะซื้อให้แก่ตัวเองก็ได้เลยคุณลูกค้านะครับแบบนี้นะฮะแบบนี้นี่นะครับนะหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทอ่าหนึ่งร้อยเก้าบาทไปพลาสติกด้านหลังต่อนะครับเดี๋ยวเรา
หนึ่งร้อยเก้าบาทกับร้อยยี่สิบเก้าบาท พลาสติกครับผม
เอ่อเป็นบันไดงูโอ้โห โอ้กล่องอะไรพี่บิ๊กเนี่ย
นะครับอ๋อนี่เป็นกล่องลิ้นชักครับผม
อ่านี่
เปิด ใส่ตามรูปเลยครับ
อ๋อ กล่องลิ้นชักแบบในรูปแบบในรูปแบบนี้นะครับยี่สิบบาทคุณลูกค้ายี่สิบบาทสีหวานแหววเลยนะครับยี่สิบบาทนี่ข้างล่างยี่สิบห้านะครับนี่เป็นกระปุกก็ยี่สิบบาทนะกระปุกยี่สิบบาท อันนี้เป็นกระปุกรูปหัวใจอ่าแปดสิบเก้าบาทอันนี้กล่องลิ้นชักยี่สิบห้าบาทคุณลูกค้า
เก้าบาทครับผม
อ่ายี่สิบห้าบาทนะครับนี่นะฮะอ่ะ
รถพลาสติกอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอ้โห คุณลูกค้าเอากล่องทิชชู่ก่อนโอ้ยชอบจังเลยอ่ะ น่ารัก เนี่ยกล่องทิชชู่นี่สวยนะพี่บิ๊ก
สวยครับผมของชื่นชอบ
โอ้คล้ายๆโมชิเลยเนาะใช่ไหม นะเนี่ย
นะครับแบบสีขาวแบบแบบสีก็มี
เอา เอาเอาสักอันนี้พี่บิ๊กสักอันนี้เออกล่องทิชชู่สักอันสักอันนี่นี่นี่ น่ารักน่ารักนี่นี่อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ยี่สิบบาทคุณลูกค้ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาทใส่ทิชชู่แบบกลมนะครับทิชชู่แบบกลมยี่สิบบาทนะครับทิชชู่แบบกลมมีเยอะนะคุณลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
สิบบาทครับผมแบบนี้
อันนี้ก็สิบบาทอันนี้สิบบาท
สิบบาทครับ
นี่สิบบาทนี่สิบบาทนะคุณลูกค้าดูโอ้เหลือแค่นี้เองโดนเหมาไปเยอะคุณลูกค้าแบบโอ้โหเวลาคุณลูกค้ามาที่
สิบบาท
Taweekit Supercenter นะฮะคล้ายๆกับตลาดนัดของผมเลย
แบบทิชชู่ยาวก็มีนะครับผม
<laughs> อาทิชชู่แบบเหลี่ยมแบบยาวแบบนี้ก็มีนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่เห็นไหมยี่สิบบาท อันนี้ทิชชู่แบบเหลี่ยมสั้น
ลายแบ็กแมนครับผมตัวนี้
นะ โอ้โห อันนี้อันนี้ก็แบบกลมก็ได้ เนี่ยยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทแบทแบทแมนโอ้โหอ่ะนี่กล่องทิชชู่คุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนอกจากกล่องทิชชู่จะมีตะกร้า
มีตะกร้าตะกร้ายี่สิบห้าบาทครับผม
แม่เจ้า ตะกร้ายี่สิบห้าบาทแม่เจ้า โอ้พี่บิ๊กเอ้ยตะกร้าไหมแบบเล็กแบบใหญ่แบบเหลี่ยมสูงสูงทรงเตี้ยอ่าทรงกลมวงรีนี่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
ตัวนี้สิบบาทครับ
สิบบาท คุณลูกค้าสิบบาทเหมาเลยไหมคุณลูกค้าสิบบาทเองอ่ะอูใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะคุณลูกค้า นี่สิบบาทเองสิบบาทอันนี้ยี่สิบบาทอ่าแบบเหลี่ยมใหญ่ยี่สิบบาทแล้วก็
ยี่สิบบาทครับผมตัวนี้ยี่สิบบาทครับ
นอกจากนี้ยังมี อะไรที่เขาใส่เครื่องปรุงเนี่ยเขาเรียกอะไร
กล่องใส่เครื่องปรุงใช่ไหมครับ
อ่าขวดใส่ซอสสีอ่าชื่อเขาชื่อเขาสิบบาทสิบบาท
อ๋อขวดซอสครับผม สิบบาท
อ่าใส่เครื่องปรุงใส่ซอสใส่อะไรน้ำมันน้ำ
ครับ
น้ำปลาเอาใส่กันทุกอย่างอ่า
แบบสามหัวแบบหนึ่งหัวมีหมดครับผม
เอามีทุกอย่างโอ้โหหนึ่งหัวสามหัวอันไหนสามหัว
นี่ครับสามหัวสามหัว
เอาเหรอ ฮะทำไมสามหัวคือยังไง เอาเหรอ
แบบสาม
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะนี่คุณลูกค้า
แบบสามหัว
โอ้แบบสามหัวอ๋อออกสามรูใช่ไหม
ครับตัวนี้แบบรูเดียวครับผม้
โอ ว้าว <laughs> เอายี่สิบบาทโอ้คุณลูกค้ายี่สิบบาทเองอ่ะถูกมากเลยนะครับนี
บาท วัน่เวลาโดเรมอนก็มีนะครับผม
โอ้โห เนี่ยคุณลูกค้าโอ้โหหลายรุ่นหลายคุณลูกค้าเลือกสามหัวอะโดเรมอนก็มีด้วย
โดเรมอนมีทั้งแบบสีแล้วก็แบบสีใส
อ่ะ น่าซื้อน่าซื้ออ่ะล็อกพลาสติกที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนี่คุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับอ่ะต่อมาโอ้โหแม่เจ้าเอาเอาหัวเชลก่อนก็ได้ อ่ะข้างบนคืออะไรนี่พี่บิ๊ก
เป็นกล่องข้าวพับได้ครับ
พับได้อ่าสาธิตสาธิตสาธิตสักสักใบสักใบสักใบอืม
ก็จะเปิด
กล่องข้าวแบบพับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะทำไมถึงแพงคุณลูกค้าดูแล้วกัน นี่อ่ะนี่เห็นไหมนี่ อ่าอีกรอบหนึ่งนี่
แล้วเราก็ปิดฝานะครับผม
โอ้โหแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาเลย
ใส่กลับอ่าใส่ข้าวใส่กลับได้เลยคุณลูกค้ากลับใส่ได้สองนะฮะนี่ข้าวใส่ได้ดึงเป็นกล่องข้าวแบบพับได้นะครับหนึ่งร้อย
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทมีที่ใส่ช้อนไหม มีไหม
ช้อนมันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ไงที่ใส่ช้อนเออมีช้อนให้ด้วยคุณลูกค้าเอาช้อนทำไมมีสอง
ช้อนให้หน่อย
<laughs> คุณลูกค้าอ่ามีช้อนกินข้าวกับช้อนส้อมนะคุณลูกค้าอยู่ในช้อนอันเดียวกันนะครับนี่
อยู่ในกล่องอยู่ในฝา
อยู่ในกล่องเดียวกันนะจะกินพร้อมกันทำไงนะคุณลูกค้าคิดเอาเองแล้วกันผมคิดไม่ออก
กินคนละรอบครับกินคนละรอบครับ
<laughs> ผมคิดไม่ออกอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะกล่องข้าวแบบพับได้นะครับแล้วก็กล่องข้าวแบบสามช่องหูล็อกนะครับห้าสิบเก้าบาทแล้วก็กล่องข้าวแบบนี้นะฮะก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้แบบไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนี้นี่นี่อ่ะถ้าเป็นแบบที่พี่บิ๊กถือเมื่อกี้แบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วตามติดมาด้วยกล่องถนอมอาหารแบบนี้นะครับอันนี้มีกี่ใบพี่บิ๊กเนี่ย ในกล่องหนึ่ง
มีสามใบครับผม
ในกล่องหนึ่งมีสามใบคุณลูกค้าแบบนี้นะครับนะหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ด้านล่างก็หกสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยอืมห้าสิบเก้าบาทก็หกสิบเก้า
สามใบ ใบเล็กห้าสิบเก้าบาท มันจะมีตัวเล็กกับตัวตัวใหญ่ครับ
อ๋อใช่มีตัวเล็กด้วยห้าสิบเก้าบาทตัวใหญ่ก็หกสิบเก้าบาทนะครับอ่ะมาฝั่งนี้นะครับตะกร้าโอ้โหพี่คิดว่าตะกร้าหวายนั่นแหละ เป็นตะกร้าพลาสติกยี่สิบบาทคุณลูกค้าไม่ใช่หวายไม่ใช่หวาย ไม่ใช่หวายนะพี่อะนี่นี่นี่ก็ไม่ใช่หวายนะฮะเป็นพลาสติกพลาสติกยี่สิบบาทคุณลูกค้าจะซื้อไปใส่ผลไม้จะซื้อไปใส่อะไรแล้วแต่คุณลูกค้าตามตามคุณลูกค้าจะสะดวกเห็นไหม
ตามรูปเลยครับนี่รูปเขาจะใส่ใส่ดอกไม้ผลไม้
สวยๆด้วย ใส่ผลไม้แบบนี้โอ้โห เออสวยดีเนาะ นะเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าสวยขนาดเนี้ย นี่แบบนี้คุณลูกค้านะครับอ่ะตะกร้านะครับนี่
ใบละยี่สิบบาท
อยู่ใบละยี่สิบบาทนะครับอยู่ที่ แผนกวีแลนด์นะครับอ่าแผนกวีแลนด์อ่าเดี๋ยวให้ดูเป็นภาพตะกร้าไปโอ้โหคุณลูกค้าดูเองแล้วกัน นี่ นี่จะเอาเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่นี่นะครับ ตะกร้าสารพัดแบบตะกร้าวงรีสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลากสีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหามีทุกสีให้คุณลูกค้าเลือกจริงๆนะครับลูกค้าต้องการจะสีเดียวหรือเป็นแบบ ซื้อค้าส่ง ยังไงก็ได้เลยนะครับสอบถามกันได้ที่แผนกวีแลนห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ
ส่วนมากลูกค้าจะหาแบบสีเดียว
นี่สีเดียวใช่ไหม
แต่ว่าของเราจะมาคละสี
นี่มาคละสีคุณลูกค้าอ่าลองดูแล้วกันนี่นี่
เช่นดูตัวนี้ครับเหลือแต่สีเหลือง
นี่ล็อกตะกร้าโอ้โห
ลองเล่นเหลือแต่สีเหลือง
โอ้โหคุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะมาฝั่งนี้นะครับ กระปุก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 และกระปุกนะครับโอ้โห
ปลูกข้าวครับ
กระปุกและกระปุกนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เป็นโตที่สวยจังเลย
คุณแม่ที่ร้าน
เป็นโตใช่ไหมหรือกระปุก
นะครับตัวไหนครับ
นั่นน่ะ
นี่ปลูกข้าวครับอ๋อ
อ๋อ กระปุกข้าวสวยๆยี่สิบบาทคุณลูกค้ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับผมยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองนะสำหรับน้องๆหนูที่ไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ปิดเทอมกันแล้วมั้ง
คือเรียนออนไลน์ครับตอนนี้
<laughs> เรียนออนไลน์กันหมดแล้วช่วงนี้โควิดมาโอ้ยขายอะไรก็ลำบากลำบนเหลือเกินนะครับอ่ะเรากระปุกข้าวนี่เรากระปุกต่างๆคุณลูกค้านี่ นี่นะครับดูเลยนะกระปุก เริ่มต้นอ่าสิบบาท ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทมีสามราคานะฮะนี่
ราคาประมาณนี้ครับยี่สิบห้าบาท
ประมาณนี้นะครับนี่กระปุกทั้งหลายกระปุกทรงสูงก็มีเห็นไหม ทรงสูงกระปุกสี่เหลี่ยม ต่ำสี่เหลี่ยมสูงก็มีกระปุกต่างๆคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากระปุกสุญญากาศก็มีนะครับนี่แบบฝาล็อกทุกอย่างก็มีฝาเดียวกระปุกเดียวกระปุกคู่กระปุกแพ็คสามก็มีหลายๆกระปุกให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับที่เห็นโล่งๆตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคุณลูกค้า ขายได้นะฮะขายได้คุณลูกค้าเหมาไปเยอะเมื่อกี้ ตอนที่เราก่อนจะไลฟ์สดคุณลูกค้าเขาก็เหมาไปโอ้โห อ่านี่เห็นไหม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 โอ้โหกระปุกใหญ่กระปุกเล็กมีหมดเลยนะครับนี่นี่
เป็นกระปุกข้าวครับฟัง
กระปุกนะฮะ
นี่เป็นกระปุกข้าวครับนี่สิบบาท
กระปุกสิบบาทนี่สิบบาทคุณลูกค้าสิบบาท โอ้โหสิบบาทสิบบาทและสิบบาทนี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทมีสามราคาส่วนใหญ่สามราคา
ครับราคา
อ่าคุณลูกค้าเลือกแบบไหนดูภาพดูภาพ
เราไม่ขายแพงครับผมเราขายแค่
ดูภาพแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง
สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท
Taweekit Supercenter กันได้เลยนะครับที่แผนกวีแลนด์ชั้นบนนะฮะชั้นบนบนก็คืออ่าเขาเรียกอะไรนะพี่บิ๊ก มาที่แผนกวีแลนด์เดินจากประชาสัมพันธ์ตรงมาเลยนะครับแผนกวีแลนด์ขึ้นบันไดมาสักสี่ห้าขั้นก็เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วนี่กระปุกแบบยาวแบบเล็กแบบโอ้โหแบบสารพัดกระปุกคุณลูกค้าแบบอ่าอ่ากระปุกหนึ่งก็มีสามช่องก็มีนะครับกระปุกหลากสี
ช่องสองช่องสาม
หลากสีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาสำหรับกระปุกในช่วงนี้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทสิบห้าบาทอ่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่นี่สิบบาทคุณลูกค้าสิบบาทสิบบาท นี่นะสิบบาทสิบบาทนี่ อ่ะฝั่งนี้ก็กระปุกเห็นไหมคุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ต้องไปตลาดนัดหรอกครับมันร้อนนี่ฮะมาที่ Taweekit Supercenter เนี่ยแหละครับมีทุกอย่างเลยคุณลูกค้าก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับแล้วก็มีขัน ขันยังมีขายอีกนะเรา
เอา
ขันขันในห้องน้ำก็มี
ขาย ใบละยี่สิบบาทครับผม
โอ้ใบละยี่สิบบาท ขันที่สวยงี้ก็สิบบาทนะฮะข้างล่างเท่าไหร่สิบห้าบาท อ่า
นี่ครับพวกนี้จะเป็นใบละสิบบาท
สิบบาทก็มีสิบห้าบาทก็มีนี่
ใบละสิบบาทครับผม
นี่ขันขันนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับอ่ะ
เป็นรูปยิ้มด้วยครับเป็นรูปยิ้มด้วย
โอ้โห โอ้ยจับน้ำสักทีต้องมีขันโอ้ยอยากทุกวันดีนะอ่ะ ตะกร้าโอ้ตะกร้าอะไรอ่ะสวยจังเลยอ่ะ นี่คือเขาเดินในตะกร้าหวายรังผึ้ง
เป็นตะกร้าแบบให้พวกเด็กนักเรียนเขาเอาซื้ออะไรของไปใส่คือเป็นตะกร้าแฟชั่น
อ๋อตะกร้าแฟชั่นตะกร้าแฟชั่นยี่สิบบาทคุณลูกค้าเอาทั้ง
บาทได้สี่ชิ้นครับผม
ยี่สิบบาทได้สี่ชิ้นอ๋ออย่างนี้คุณลูกค้าอย่างนี้สวยๆ ไปใส่อะไรจิ๊กจิ๊กจิ๊กบนโต๊ะ
ใส่ครับผมใส่แบบพวกอะไรเล็กๆกับพี่บนโต๊ะ
อ่า เล็กๆบนโต๊ะนี่สวยมากเลยนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะฮะนี่นะ
อันนี้เป็นตะกร้าคู่ผมตะกร้าคู่สองใบยี่สิบห้าบาท
นะ มีตะกร้าคู่สองใบยี่สิบห้าอ่ะ
อันนี้ก็สามใบยี่สิบห้าบาท
โอ้โห โอ้โห
เป็นตะกร้าคู่
สามใบยี่สิบห้าก็มีคุณลูกค้าโอ้สุดยอดแล้วเอานี่ใบละยี่สิบอันนี้สี่ใบยี่สิบนี่
สี่ใบยี่สิบ้
โอ ยตายตายตายถูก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 อ่ะตะกร้านะฮะตะกร้าคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี่นะตะกร้า
ช่องวางเอกสารก็มีครับผม
นะที่ใส่เอกสารก็มี นะ
นี่ครับเป็นที่ใส่เอกสารช่อง
ที่ใส่เอกสารที่ใส่แบบอะไรลูกค้าประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับคุณลูกค้านี่ประยุกต์ใช้ได้เลยจะวางอะไรจะใส่อะไรนะครับนี่นี่ประยุกต์ได้เลยนะครับจะใส่ช้อนก็แล้วแต่คุณลูกค้านะประยุกต์ประยุกต์อ่ะนะครับมีอันนี้คือที่ใส่เอกสารตรงนี้ที่ใส่เอกสารคุณลูกค้าประยุกต์มี เอ สี่ เอ สาม อา
มีหมดนะครับมี่หมดครับ
ครึ่ง เอ สี่ ก็มีนะคุณลูกค้าก็ประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับก็เรียนเชิญกันได้นะครับที่ใส่เอกสารนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมนี่เวลาเวลาประกอบมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ
แบบนี้ก็มีนะครับผม
อันนี้ก็อันนี้โอ้โห ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือโอ้อ่าอย่างนี้ก็มีคุณลูกค้านะยี่สิบบาทคุณลูกค้ายี่สิบบาทยี่ยี่สิบห้าบาทประมาณนี้แหละครับ
ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ครับ
ไม่เกินสามสิบอ่ะ
ไม่เกินนี้ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ถึงนะพี่บิ๊กเนาะ
ไม่ถึงครับผมส่วน
สส่วนใหญ่ก็อยู่แค่ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองคุณลูกค้านี้นะฮะเนี่ยช่องเอ่อกระปุกแบบช่องต่างๆเห็นไหมนี่กระปุกแบบช่องต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ยี่สิบห้าบาท
คุณลูกค้าจะใส่อะไรก็ประยุกต์ได้เลยสะดวกสบายนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญนะฮะที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับอยู่ตรงนี้บริเวณนี้เองแผนกวีแลนด์นะคุณลูกค้าหาเจอไหมเนาะ หาหาไม่เจอสอบถามพนักงานขายได้หรือสอบถามประชาสัมพันธ์ได้เลยแคชเชียร์ตรงไหนมีก็
เดินมาตรงอย่างเดียวครับผมถึงนะครับ
ตรงมาเลยนะฮะตะกร้าหลายรูปแบบหลายอย่างนะครับอ่ะมาถึงแก้วบ้างอ่ะด้านหน้าก่อนพี่บิ๊กอ่า ทำไมเรียกแก้วล่ะ <laughs> แก้วพลาสติกแก้วพลาสติกเอออ่านี่นะอ่าแก้วพลาสติกมาแล้วนะครับ ยี่สิบห้าบาทเอาได้กี่กี่ชิ้นยี่สิบห้าบาทเนี่ย
สามสามชิ้นครับ
สามชิ้นสามอันคุณลูกค้าโอ้โห อ๋อยี่สิบห้าบาทอ่าข้างล่างก็จะเป็นสิบอะไรเนี่ย
สิบห้าบาทครับผม
สิบห้าบาท
แต่ถ้าเป็นลายการ์ตูนอันนี้จะสิบบาท
นี่สิบบาทอันนี้สิบบาทสิบบาทนี่สิบบาทลายการ์ตูนอย่างนี้สิบบาทนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับนี่สิบบาทสิบบาทนี่สิบบาท นี่สิบบาทคุณลูกค้าโอ้โห สวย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 และสวยสวยนี่ล็อกพลาสติกล็อกแก้วนะครับสิบบาทสิบห้าโอ้โห โอ้โหแม่เจ้า
แก้วเยอะครับผมมีหลายแบบ
เยอะหลายแบบอ่ะคุณลูกค้าดูเลยเห็นผมตาลายแล้วตอนนี้นะโอ้ โหโอ้โห มีสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบบาทก็มีนะครับยี่สิบบาทสามใบสี่ใบก็มีคุณลูกค้าก็โอ้โหไอ้ที่แหว่งๆไปนี่ก็คือขายแล้วคุณลูกค้านะ
อันนี้ใบละสิบบาท
นี่ใบละสิบบาทข้างบนสวยด้วยคุณลูกค้า
ครับสิบบาทก็มีครับน่ารักน่ารัก
นี่นี่น่ารักใส่กาแฟก็ได้คุณลูกค้าชงกาแฟได้เลยเนี่ย โอ้ยน่ารักน่ารัก
สิบบาท
คุณน้องคุณหนูจะซื้อไปดื่มน้ำโอ้โหนะสิบบาท
ใบละสิบบาท
ถูกมากเลยถูกมากถูกมากจริงๆนะครับอ่าเห็นไหมขายไปชุดก็มีนะสี่ใบสิบบาทสี่ใบยี่สิบนะ
นี่สิบบาทครับสิบบาท
เออสิบบาทหมดเลยโอ้โหคุณลูกค้า อ่านี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะนี่ อ่าแบบนี้นะโอ้สีสันสดใสนะครับอ่ะแก้วแก้วที่ห้าง Taweekit Supercenter แก้วพลาสติกนะครับต้องการแบบไหนอะไรยังไงมาสอบถามกันได้เลยมาเลยมาเลยนะครับจะ
เริ่มต้นที่สิบบาทกับผมแก้ว
เจอเตอร์นี้เริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นเองนี่ผมต้องไปแก้ตรงจั่วหัวแล้วตอนแรกผมบอกว่าเริ่มต้นยี่สิบบาทตอนนี้ไม่ใช่แล้วเริ่มต้นที่สิบบาทเดี๋ยวไปแก้ก่อนโอ้โหอ่ะโอเคนะครับนี่มาถึงกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำครับผมสามใบครับผมสามใบใบเดียวแล้วก็
เออมีสามใบสามห้าโอเคนะครับ
อันนี้แบบมีรูปนี่แบบไม่มีรูปครับผม
ใบเดียวสิบห้าโอ้โหมีแบบมีรูปกับไม่มีรูปด้วยอือ นี่สามใบ
อันนี้สามใบยี่สิบบาทครับผมตัวนี้
ยี่สิบบาท <laughs> คุณลูกค้าสามใบยี่สิบ เอ้าล็อกเหยือกน้ำล็อกกระบอกน้ำ <laughs> มีมีเออเขาแยกเป็นสัดส่วนดีเหลือเกินแต่ตอนนี้สินค้าดูสิคุณลูกค้าเรื่องแบ่งละเห็นไหม
อ๋อตรงนี้คือที่ลูกค้าซื้อไปครับผม
นี่ลูกค้าสุดยอดแล้วลูกค้าลูกค้าธุรกิจเขาเริ่มจำแผนกวีแลนได้แล้วนะเริ่มจำแผนกวีแลนได้เขาก็เลยแบบโอ้ยถ้าต้องการพลาสติกมาที่แผนกวีแลนดีกว่านี่เห็นไหมโอ้โหเหยือกเหยือกยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับนี่นะครับสวยๆแบบโบราณอย่างนี้ก็มีคุณลูกค้านี่แบบโบราณยี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะครับแบบทันสมัยมานิดหนึ่งก็นี่เป็นกระบอกน้ำแบบสวยๆหรือกระบอกน้ำแบบอย่างนี้ก็มีนะครับยี่สิบห้าบาท ชิ้นละยี่สิบห้าบาทแบบนี้ก็มีกระ กระติกน้ำพลาสติกนะครับนี่ให้คนน้องคนหนูไปโรงเรียนอย่างนี้ก็มีนะครับหรือจะแบบนี้ แบบนี้หกสิบเก้าบาทนะครับนี่หกสิบเก้าบาทอันนี้ก็เป็นลายสวยๆนะครับโอ้โห อันนี้มีคลาสขึ้นมานิดหนึ่งคุณลูกค้านี่มีคลาสขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนี่หกสิบเก้า หกสิบเก้า โอ้โหสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ล็อกกระบอกน้ำนะครับนี่กระบอกน้ำกระบอกน้ำยังมีต่อใช่ไหมพี่บิ๊กเนี่ยโอ้โห
มีฟอกกี้ด้วยครับผม
มีฟอกกี้ด้วยโอ้โห เออทำไมเรียกฟอกกี้ล่ะทีนี้อ่ะฟอกกี้กับฟอกกี้อ่ะอ่ะฟอกกี้อีกล็อกหนึ่งก็ได้นะครับผมฟอกกี้
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ต้องแบบพบบ่อยผมต้องต้องมีบ่อยผมช่วงนี้
นี่ต้องไปฉีดโต๊ะใส่เจลไอ้ใส่แอลกอฮอล์นี่
ต้องมีบ่อยผมช่วงนี้ต้องมีบ่อยครับ
ก็ไปฉีดนู่นฉีดนี่นะครับช่วงนี้ล้างมือบ่อยๆนี่แหละครับสะดวกมากขึ้นนะครับใช้ฟอกกี้สะดวกมากขึ้นนะครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่บิ๊ก
ยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทคุณลูกค้าถ้าเป็นแบบใหญ่ๆแบบเหมือนเอาไว้ฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทตอนนี้แปดสิบเก้าครับ
โอ้อันนี้หมดเยอะเนาะ
หมดเยอะครับ
ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแบบไปฉีดที่บ้านอ่ะ ใส่แอลกอฮอล์ฉีดที่บ้านนะคุณลูกค้านี่ล้างเชื้อล้างเชื้อเขาเรียกว่าฆ่าเชื้ออ่าฆ่าเชื้ออ่า ยี่สิบห้าบาทคุณลูกค้ายี่สิบห้าบาทส่วนใหญ่ยี่สิบห้าบาทนี่มียี่สิบบาทตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละ เหลืออยู่หก
มีสี่หนึ่งสี่
เลยเดี๋ยวจะไปหาว่ามันมีเติมอยู่ไหมนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่ฟอกกี้เยอะแยะจริงคุณลูกค้าเยอะมากๆ นี่นะครับนี่ฟอกกี้อ่านะครับนะแผนกวีแลนนะครับพลาสติกแผนกวีแลนคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี่แผนกวีแลนแล้วก็มีสินค้าพลาสติกอีกเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับเห็นไหม นี่แผนกวีแลนตอนนี้โอ้โหอ่า คุณลูกค้าก็มากันเยอะแล้วนะครับโอ้
ลูกค้าออเดอร์มาครับวันนี้วันเสาร์
โอ้ นี่ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้วนะครับออเดอร์จะเป็นประมาณนี้จริงๆนะครับนี่คุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่อยู่ทางบ้านนะครับกับแผนกวีแลนห้าง Taweekit Supercenter นะครับนาน อ่าเดี๋ยวหันเห็นหน้าพี่บิ๊กนิดหนึ่งก่อนเนอะ ก่อนจะสวัสดีคุณลูกค้านะครับอ่านะครับโอเคนะ พาชมแผนกวีแลนของ Taweekit Supercenter แล้วนะครับ โอ้ผู้ไปผู้มาเหนื่อยเหมือนกันนะพี่บิ๊กเนาะ <laughs> คือแผนกวีแลนเป็นแผนกที่ใหญ่มากเป็นแผนกที่เกี่ยวกับสินค้าเบตเตอร์เลตเบตเตอร์เลตทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้านะที่
ตอนนี้คือยังไม่หมดนะครับผมแค่จิ๊บจิ๊บเฉยๆตอนนี้
นะ อันนี้แค่พลาสติก นิดหน่อยนะจริงๆพลาสติกมันมีแบบเป็นสิบสิบ shelf อ่ะเราดูแค่ shelf ที่มัน <laughs> ไม่อยากพูดเลยแล้วก็มีอ่าอ่าเบตเตอร์เลตแบบหมวกผ้ากันเปื้อนเบตเตอร์เลตแบบเครื่องมือช่าง ชุด gift shop แก้วกีฬา โอ้โหคุณลูกค้า ต้นไม้แจกัน
มีหมดครับผม
มีหมดเลย
อันนี้แค่พาดูดอกพลาสติกก่อน
มีหมดเลยมีหมดเลยนะเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะเอาแบบคลิปวิดีโอแต่ละล็อกแต่ละล็อกแต่ละล็อกถ่ายให้คุณลูกค้าดูแล้วก็ลงเสียงเพลงนิดนึงลงในช่อง YouTube ทวีกิจด้วยลงใน Facebook ของทวีกิจด้วยเห็นไหมให้คุณลูกค้าจะได้รู้ว่า ห้าง Taweekit Supercenter ที่แผนกวีแลนเนี่ยมีอะไรขายกันบ้างนะครับมีสินค้าตัวไหนขายกันบ้างสินค้าที่มีอยู่สินค้าที่มาใหม่เราจะนำเสนอให้คุณลูกค้าได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมปองวรวัฒน์แล้วก็พี่บิ๊กวีแลนด์นะครับนี่จะเจอเจอเจอเขาบ่อยมากช่วงหลังเนี่ย <laughs> ก็เป็นเจ้าที่คุมที่นี่ละ <laughs> จะเจอเขาบ่อยมากก็มาไลฟ์สดช่วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย